โรคอ้วนจะถามหาด้วยนะ คนนอนดึกเนี่ย แล้วคนนอนเยอะๆเนี่ย ลดหุ่นได้สบายนะ ลดหุ่นได้ นอนเยอะๆนี่วิตามินรวมทุกอย่างเลยนะ การนอน แล้วก็ออกกำลังกาย กินเนี่ยไม่ต้องกินเยอะหรอก กินน้อยๆก็พอ กินแค่อาหารให้มันมีประโยชน์ก็พอ บำรุง กินน้อยๆนอนเยอะๆ ก็ออกกำลังกายค่ะ ส่วนเรื่องงานนั้นมันอัตโนมัติของมันอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าถ้านอนได้นี้ดีที่สุดเลย เพราะว่าร่างกายจะฟื้นฟู ถ้านอนน้อยอย่างแม่เพ็ญเนี่ยมันไม่ดีไม่แนะนำ <laughs> น้องจอดอยู่ด้านล่างคุณสมใจทุกวันค่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะ ตามทุกช่องทุกบ้าน ให้เกินร้อยทุกคน <laughs> เออ คุณสมใจ คุณสมใจแกก็ขึ้นทุกวันนะแกขึ้นทุกวัน ขึ้นไปจอดเป็นบางครั้ง เออ ขึ้นไปจอดเป็นบางครั้งเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปจอดให้ ไปจอดให้ใครจำไม่ได้นิดหน่อย ส่วนมากก็จะไปเปิดคลิปให้เขาไปเปิดคลิปทิ้งเอาไว้ ไปเปิดคลิปทิ้งเอาไว้ ให้เขาจบคนละคลิปคนละคลิป เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาไปเฝ้าอะค่ะ ไปจอดให้เขาคนละคลิป ให้เขาผ่านไป ไม่ได้ดูหรอกไป คลิปก็ไม่ได้ดูเขาหรอกไปจอดคลิปทิ้งเอาไว้ให้เขาได้เวลาเฉยๆก็ได้หลายคนอยู่ ให้เขาคนละคลิปคนละคลิปไป เออ เพราะว่าไม่มีนั่งดูไปทักทายได้อยู่เมื่อวานนี้ไปทักทายเขาอยู่ แต่ว่าไม่ได้ไปนั่งดู เพราะว่าเราออกไปข้างนอกนี่เวลาก็หมดแล้ว เข้ามาในบ้านเนี่ย ส่วนมากก็จะมาจับโทรศัพท์ทำนั่นทำนี่เอง มาใช้โทรศัพท์เอง อย่างเนี่ยแม่เพ็ญคิดหลายครั้งนะ อยากจะขึ้น stream กับเขา แต่ว่าโทรศัพท์นี่เราต้องใช้อยู่เรื่อยเลย ขึ้นไม่ได้ อยากจะขึ้นนะ อยากจะขึ้นนะ คิดหลายครั้งนะอยากจะขึ้น แต่ทีนี้เราพอเราขึ้นแล้วเรามานั่งเราดูโทรศัพท์บ่อย ดูโทรศัพท์บ่อยอะ่ะ อยากจะขึ้นไปค้างกับเขาอยู่ มันขึ้นไม่ได้ ดีมากๆเลย คุณสมใจแกก็ยังไม่เต็มนะ แกก็ไปช้ามากเลยYou have a great 3 day, Pence. I will miss you. Yeah, I miss you too. <laughs> I miss you too. Stay safe always, my lovely friend. Thank you, thank you. Same to you too. Same to you too. Thank you very much.
เดี๋ยวเนี่ยเวลาเนี่ยเวลาเดี๋ยวกะว่า เวลาลง stream เสร็จนั้นเอ้ยลง stream เสร็จแล้วสดแล้วแม่เพ็ญก็จะ รีบทำธุระให้มันเสร็จ ถ้าทำธุระให้มันเสร็จแล้วเราก็จะไปหาเพื่อนๆได้ จะไปหาคนอื่นไปสนับสนุนคนอื่นได้ คือโทรศัพท์ก็ไม่มีนะ มีแค่สองเครื่องเท่านั้นเองก็มี iPad อยากจะขึ้น stream ยังคิดอยู่ว่าจะขึ้นยังไง ไม่พูดถึงว่าเอาไปค้างกับเขาอะนะ อย่างเช่นคุณสายพินเนี่ย แกไม่มีเวลาแกก็เอาช่องของแกไปขึ้น กับช่องคนอื่นเป็นการสนับสนุน อันนี้แม่เพ็ญก็อยากจะทำนะ แต่ว่า โทรศัพท์มันใช้บ่อยมากเลย กลางคืนก็ใช้นะ ตื่นขึ้นมาก็ส่งคลิปนะคลิปสั้นเพราะว่าแม่เพ็ญทำข่าวเอาไว้เยอะ เออแม่เพ็ญทำคลิปสั้นทำข่าวเอาไว้เยอะ ทีนี้เช้ามาตื่นเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย เวลาเข้าโทรศัพท์ก็เห็นคนนั้นคนนี้เขาไลฟ์สดกันอยู่นะ แต่เขาก็เปิดจอทิ้งเอาไว้ ก็มีคนมาดูกันเยอะอยู่ แต่ว่าไม่เป็นมาเปิดเอาไว้งั้นไม่ได้หรอกไม่มีใครขึ้นมา <laughs> มันเป็นการรบกวนพี่โคเปล่าๆเออ มันกลัวจะเอาเปรียบเขาไม่อยากจะเอาเปรียบพี่โค เกรงใจ เออแต่อันนั้นน่ะเขาแต่อันนั้นแม่เป็นได้ยินว่า 1 hour already, thank you very much. <laughs> เออ เออ Hour gone or when you stay longer. <laughs> Yes, yeah, I go down soon. Only 1 hour. Sometimes have somebody speak with me. I'm very glad and happy, and I stay a little bit more. <laughs> Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ก็จะลงแล้ว